สวัสดีครับ จากเพจ Inter Turbo Rayong นะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวชุดอินเตอร์ทรงตัด ไอ ดี ดีแม็ก เก่านะครับ มารับชมกันได้เลยครับ รถรุ่นนี้จะเป็น เดิมๆ สามพัน VGS นะครับ อินเตอร์บนนะครับ ลูกค้ามาให้ติดตั้งชุดอินเตอร์ แล้วก็ชุดเทอร์โบเป็น เอฟ ห้าสิบห้า ครับ ฝาหน้าเกดดี้ครับ ลูกค้ามาดูรอยเชื่อมจากทางร้านเรานะครับ มาติดตั้งกันหน้าร้านวันนี้เลยครับ งานจากทางร้านจะเน้นรอยเชื่อม อัดลมรั่วก่อนส่งงานทุกครั้งครับ อ่ามาดูฝั่งลิ้นผีเสื้อครับ นี่ครับ ไม่มีติดไม่มีเบียดครับกับแบตเตอรี่ ชุดนี้จะเป็นทรงตัด ไอ ดี นะครับ ฝั่งฝั่ง ไอ ดี จะเป็นขนาดท่อ สองจุดห้า งานจากทางร้านจะมีแบรนด์โลโก้และเบอร์โทรไปให้ครับ สินค้ามีปัญหาทักแจ้งได้ตลอดครับ อ่ามาดูอ่าขนาดอินเตอร์นะครับ ขนาดอินเตอร์จะเป็นขนาด สิบแปดคูณสิบสองคูณสาม นิ้วครับ รับ boost ได้ แปดสิบ บวกครับชุดนี้ อ่าดูรอบๆรถกันนะครับ นี่จะเป็น Highlander VGS อินเตอร์บนครับ เครื่อง สามพัน ชุดนี้ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยและเก็บเงินปลายทางครับ สนใจทักเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ